สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ค หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะ ทบทวนการอ่านแผนภูมิแท่ง จำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ขอโรงเรียนวัดบางโคนนอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ แกน แกนนอนคือแสดงระดับชั้น แกนตั้งคือจำนวนนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มจากศูนย์แล้วก็มา สอง สี่ หก แปด แล้วก็สิบนะคะ มีชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก อย่างชั้นป หนึ่งเนี่ยนะคะ จะมีนักเรียนทั้งหมด หก คน ป สอง มี แปด คน ป สาม มี ห้า คน ป สี่ มี หก คน ป ห้า มี แปด คน ป หก จะมี เก้า คน อันนี้คือการอ่านแผนภูมินะคะ จำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดบางโคนนอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ อันนี้จะเสนอแผนภูมิในแนวตั้งลักษณะเป็นแกนเนี่ยจะอยู่แนวตั้งจะเป็นชั้น แนวนอนจะเป็นจำนวนคนนะคะ เราสามารถเขียนได้ทั้งสองแบบนะคะ อ่านข้อมูลจากแผนภูมิแท่ง จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดดอนเมือง วงเล็บ ทหารอากาศอุทิศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อ หกสิบ แนวตั้งแสดงจำนวนคน แนวนอนแสดงชั้น เริ่มแต่ศูนย์ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมี สองร้อยสิบ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สองมี สองร้อยเจ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามมี สองร้อยยี่สิบ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มี สองร้อยยี่สิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ามี สองร้อยสามสิบเอ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกมี สองร้อยสามสิบสี่ คน จากแผนภูมิแท่งนะคะ ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่ใช้ในการย่นระยะคือตรงนี้ค่ะนักเรียนเนี่ยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ศูนย์แล้วก็ละไปเป็นสองร้อย อันนี้คือใช้แกนย่นเพื่อแสดงความถี่ได้ชัดเจนนะคะ ก็จะเริ่มสองร้อย ศูนย์แล้วก็มีแกนคือเส้นหยัก อันนี้จะเรียกว่าเส้นหยัก แล้วก็เริ่มมา สองร้อย สองร้อยห้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบห้า ส่วนแนวนอนแสดงชั้นนะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะจำนวนประชากรทั่วราชอาณาจักรปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ แนวตั้งนะคะ แนวตั้งแสดงจำนวนคน ศูนย์ แล้วก็เป็นเส้นหยักนะคะ แนวนอนแสดงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อันนี้คืออ่านว่า หกสิบสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้า นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หกสิบห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบหก สอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบแปด หกสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบแปด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม นะคะ อันนี้จากแผนภูมิเขาก็จะมีคำถามว่า ปีใดมีจำนวนประชากรน้อยสุด และจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะดูจากแผนภูมิได้ เราก็จะตอบว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะจำนวนเท่าไหร่ก็คือหก หกสิบสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้านะคะ ส่วนในข้อสองเขาบอกว่าระหว่างปีใด ที่มีการเพิ่มจำนวนประชากรมากที่สุดและจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเพิ่มมากสุดก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีจำนวน หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามนะคะ ส่วนข้อนี้เขาบอกว่าจำนวนประชากรในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากี่คน เราก็เอาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตั้งลบด้วยพศ จำนวนประชากรสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ ข้อนี้ระหว่างปีใดที่มีการเพิ่มจำนวนประชากรน้อยสุด และจำนวนกี่คน อันนี้เราก็ต้องคิดหาว่าปีใดที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่ากันนะคะ แผนภูมิแท่ง เป็นการใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงปริมาตรของสิ่งต่างๆ โดยใช้ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากแต่ละรูปแสดงจำนวนแต่ละรายการรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากทุกรูปมีความกว้างเท่ากัน และเริ่มจากระดับเดียวกัน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปจะ มีระยะห่างเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหล่านี้อาจเรียงตามแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ และในกรณีที่ข้อมูล ที่มีปริมาณมากหรือใกล้เคียงกันนิยมใช้เส้นหยักแสดงการย่นระยะของเส้นจำนวน เพื่อละการแสดงข้อมูลในช่วงนั้น แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่ง อันนี้รูปแผนภูมิแท่งนะคะจำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนคลองกลุ่ม วงเล็บเสรีไทยอนุสรณ์ปีพศสองพันห้าร้ อย หกสิบ นะคะ แนวตั้งแสดงจำนวนคน แนวนอนแสดงชั้น ก็มีชั้นป หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ป สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ป สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ป สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ป ห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ป หก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปด คน ข้อหนึ่ง แผนภูมิแท่งแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนคลองกุ่ม วงเล็บเสรีไทยอนุสรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อสอง เรียงลำดับชั้นเรียนที่มีจำนวน จากน้อยไปมาก ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป หก ป สี่ ป ห้า ข้อสาม จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ามากกว่าชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เท่า จำนวน สิบห้า คน ข้อสี่ จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองน้อยกว่าชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สิบ คน ข้อห้า จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสอง คน สรุปบทเรียน การอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะ ใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ การนำเสนอข้อมูลที่มีปริมาณมากหรือใกล้เคียงใช้เส้นหยักแสดงการย่นระยะ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ ถ้าเด็กๆมีอะไรสงสัยหรือยังไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆอาจจะเปิดคลิปย้อนหลังหรือถามคุณครูในชั่วโมงก็ได้นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ